วัสดีตอนเช้าค่ะ เป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วนะ ที่เราจะต้องมาเจอกันอยู่ที่หลังพวงมาลัย วันนี้ มาม่าก็ จริงๆวันนี้เป็นวันหยุดของมาม่านะคะ แต่ว่าก็ทำงานเหมือนเดิม เพราะว่ามาม่าจะต้องไปซื้อของ ซื้อของเพื่อที่จะเอาไปส่งให้กับทางร้านเขาอะนะคะ แล้วก็ เอิ่มแล้วก็จะพาไปทำกิจกรรมต่างๆโอ้ยวันนี้มันโอ้วันนี้แดดออกแดดสวยมาก <laughs> คนที่เนี่ยเขาจะรู้คำว่าแดดสวยมากหรือว่าแดดดีมากหรือว่าอะไรต่างๆ เพราะว่ามันอากาศหนาว เวลาที่เนี่ยเจอแดดคือจะมีความสุข happy กันมากเลย ดูให้ดูนะ จะให้ดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ ขับรถไปด้วย นี่คืออากาศข้างนอก สี่ องศา แต่ว่า ความ หนาวที่ต้องใส่ผ้าหนาขนาดนี้ แล้วก็แต่ว่ามีความสุขที่เจอแดด คือวันนี้เป็นวันวันวันที่วันเสาร์เด็กๆก็รอตั้งหน้าตั้งตารอให้หม่าม้าหยุดแหละ เพราะว่าเขาจะได้ไปนู่นมานี่มานี่มานี่ไปนู่นอะไรเงี้ย หรือว่ามีกิจกรรมต่างๆ วันนี้เดี๋ยวหม่าม้าซื้อของเสร็จไปส่งไปรับของอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะจะพาเด็กๆไปเที่ยว park กัน เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะมีนัดกับเพื่อนไปเที่ยวด้วยแหละ เด็กๆที่นี่เขาก็จะแบบ ถ้าฝนตกหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ ลบเราให้ออกไปข้างนอกเพราะเขาก็รู้ดูเขาก็รู้อยู่ว่ามันหนาวค่อนข้างที่จะหนาวแต่หนาวเด้อจ้าเด็กๆก็ไม่รู้หรอกว่า ความหนาวคืออะไร เด็กๆเขาไม่สนหรอกค่ะเขามีพลังแล้วก็ energy เยอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาม่าจะไปซื้อของให้เสร็จ แล้วก็จะพาเด็กๆไปเที่ยว ตอนนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะคะ ไปซื้อของมาเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะ ข้ามไปเอากับข้าวที่สั่งไว้นิดนึง มาอีกที่หนึ่งอะนะคะ แล้วเดี๋ยว ข้ามถนนไม่ตรงที่ด้วย ขอโทษนะคะ ไปแล้ว ได้แล้วค่ะ โอเคแล้วเราจะไปดูค่ะ สั่งเหมือนทำ กับข้าวไว้ แล้วก็เดี๋ยวมารับค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ไง เดี๋ยวให้ดูนะ มีกับข้าวเหมือนเรานี่แหละ ตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้นไข่ผัดพัมกินก็มีนะ โอเค ให้เราเลือกเอา I should be it. Yeah, thank you. ไม่ได้ลูกชิ้นปลากายเสียดาย มาแล้วค่ะข้าวแกง มาซื้อที่ร้านพี่เขานะคะ ไม่ทันน่ะเสียดายลูกชิ้นปลากายไม่ได้เลย แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าพวกพี่เขาก็ทำกันบ่อยๆ พี่เขาก็เป็นร้านอาหาร ทำอาหารใต้ทำอะไรก็ว่ากันไปนะคะ เดี๋ยว ระหว่างนี้รอข้ามถนนก่อน เอาละค่ะมาม่าไปรับเด็กๆมาแล้ว หลังจากที่มาม่าซื้อของเสร็จเรียบร้อย หนาวมาม่าแดด อย่างที่บอกก็คือแดดแต่ว่าหนาว นี่ไงเด็กๆอยู่ในนี้ค่ะ เอาเมย่าหลับได้ปะครับ จะไปไหนครับ
สกายโซน
โอเคครับ
จะไปกับเพื่อน
เดี๋ยวเปลี่ยนที่จะไปเล่นที่สกายโซนอีกแล้วนะคะ ก็จะพาเด็กๆขับรถไปก็ประมาณจากที่บ้านไปก็ประมาณน่าจะประมาณ ยี่สิบห้า นาที โอเคค่ะ ไว้เจอกัน
So when I got to the emergency room, of course it was
ตรง อีกไม่เกินสิบนาทีค่ะ
ทำไมเรามาสีแสมอ่ะ
มันเข้ามาใน downtown ศรีสยามเฉยๆลูก
What's the dumbest thing you
แล้วเมื่อถึง <laughs> เมื่อถึงที่ลูกๆก็หายไปเลยค่ะ เป็นที่เดิมตอนแรกว่าจะพาไปเล่น park ข้างนอก แต่ว่ามันหนาวเกิน ก็ต้องมาพักในร่มแทนนี่ค่ะ แต่ตอนเนี้ยลูกเหมือนหายไปเลย โอ้นู่นเด็กๆอยู่นู่นค่ะ ที่เดิมนู้นพี่ว่าอยู่นู่นอยู่ตรงนู้นพี่ว่าน้องเมย่าอยู่ตรงนู้นกันมาม่าก็มีหน้าที่นั่งเฝ้าไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเด็กๆเหนื่อยเด็กๆก็จะมาหามาม่าเองสำหรับวันนี้กิจกรรมตอนนี้นะคะ คงจะเล่นแล้วก็มาม่าก็นั่งเฝ้าไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเลิก แล้วก็เลิกคือเหนื่อยแล้ว แล้วก็มาหามาม่าเอง โอเคจ้างั้นแค่นี้นะ นี่ไงมาหามาม่าแล้วยังไม่เหนื่อยแต่ว่ามา มาหาก่อน มากินน้ำโอเคจ้า บ๊ายบาย